สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกันในช่วงครัวใต้ในตราดนะ นี่เปิดคลิปอยู่ใต้โคนต้นอะไรเอ่ยใครรู้จักมั่ง ต้นสะเดานั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวของตราดนะ แล้วก็หลายๆจังหวัดนะคะ ดอกสะเดาก็ออกแล้วนะ นี่ จะ ทำ สะเดาน้ำปลาหวานนะคะ เรียนเชิญท่านผู้มีเกือกมาเก็บ <laughs> ยอดสะเดาหน่อยค่ะ <laughs> นี่ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกันสดๆจากต้นเลยนะคะ พี่มิตรชอบกินใช่ไหมล่ะ
ชอบ
อะไรก็ชอบหมด ไม่
ของชอบ
มีอะไรที่ไม่ชอบเลย มีอย่างเดียวที่ไม่ชอบคือหน้าเมีย <laughs> นี่ทุกคน สดๆกันเลยนะคะ นี่น่ากินนะ เขาเรียกสะเดาอะไรไม่รู้เนาะ
มาดูดิ
มันจะมีสะเดาขมกับสะเดามันอ่ะไอ้นี่มันน่าจะเป็นสะเดาขมมากกว่าเนาะ เพราะว่าใบมันเยอะ เขาบอกสะเดามันใบมันไม่เยอะอ่ะ จะมีแต่ดอก ทางฝั่งนู้นเนาะ นู่น
มาฝั่งนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในครัวนะคะ ไปดูวิธีทำน้ำปลาหวานกันนะ ตอนนี้ก็ให้พี่เม็ดเก็บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปลวก แล้วก็ทำน้ำปลาหวาน ไปดูขั้นตอนการทำในครัวเลยค่ะ อ่ะ ก็เก็บสะเดามาเสร็จแล้วนะคะ นี่ สดๆกันเลยนะ ก็ไม่เก็บเยอะเกินนะคะ พี่มิตรกินคนเดียวนะ หนูกินไม่ได้นะคะ หนูไม่กล้ากิน เพราะว่าส่วนตัวเป็นโรคกระเพาะนะคะ สะเดาอ่ะ มีประโยชน์มากมายนะคะ แต่คนที่เป็นโรคบางอย่างกินไม่ได้นะคะ ทุกคน หนูเป็นโรคกระเพาะ เขาก็ห้ามกินนะ แล้วก็คนเป็นความดันต่ำก็ห้ามกินนะคะ โรคไตก็ห้ามกินเช่นกันค่ะ แล้วเราต้องเตรียม น้ำที่ละลายเกลือไว้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลวกสะเดาประมาณ3 นาทีนะคะ ลวกเสร็จแล้วเราก็ตักมาแช่น้ำที่ละลายเกลือไว้นะคะ นี่มาดูส่วนประกอบการทำน้ำปลาหวานนะ หนูจะบอกเป็นแนวทางไว้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ความกะเกณฑ์ ว่าใส่กี่ช้อนกี่ช้อนเนี่ย ทุกคนต้องกะเอาเองนะคะ คำว่าน้ำปลาหวานก็มันก็จะ มีรสชาติ เค็มๆหวานๆปลาเล่มเปรี้ยวนิดๆอ่ะนะคะ เนี่ยทำมากทำน้อยก็กะกันเอาเองนะคะ มีเท่านี้เลยมี น้ำตาลปี๊บ มีมะขามเปียก มีน้ำปลา หนูจะใช้หอมแดงซอยด้วยนะคะ แล้วนี่ ที่เด็ดของเขานะ เป็นหอมแดงเจียวนะคะ แล้วก็เป็นพริกทอด ไปค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย ค่ะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะทุกคน เราก็เอาสะเดาที่เก็บมาลงไปลวกได้เลยนะคะ ลวกเป็นเวลา3 นาทีนะคะ หรือใคร จะชอบแบบไหนแล้วแต่นะคะ ก็ไม่ได้กะเกณฑ์นะ อันนี้หนูก็ ทำตามตำราเขานะ ที่พ่อแม่สอนมานะคะ ก็แม่บอกว่าให้ลวกประมาณนี้นะ ไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่นานเกินไปนะคะ ลวกสะเดานะ แล้วเดี๋ยวพอเราลวกครบ3 นาทีนี่ เราจะเอาไปแช่น้ำเกลือในกะละมังนี้เลยค่ะ นี่ ลวกนานเกินก็ไม่ดีนะคะ ไม่เด็ด สะเดาก็เป็นสะเดาในสวนในบ้านเราเองนะคะ ไม่ต้องซื้อนะ เก็บของในสวนมากินนะคะ มีอะไรก็ เก็บมากินนะคะ ประหยัดตังค์ได้อีก อ่ะ ก็ได้3 นาทีแล้วนะ นี่ แช่น้ำเกลือเลยค่ะ นี่ที่เหลือนะ ลวกต่อจนหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอตัว ลวกสะเดาให้หมดก่อนนะคะ ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำน้ำปลาหวานกันค่ะ ค่ะ ทุกคนก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะ นี่ ตามด้วยน้ำปลานะคะ อันนี้หนูตวงมาแล้ว2 ช้อน ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ ใส่สัก ช้อนนิดๆนะ เดี๋ยวค่อยชิมนะคะ กลัวมันจะเปรี้ยวเกินนะคะทุกคน แล้วก็ เคี่ยวเลยค่ะทีนี้ เคี่ยวให้เขาเดือดนะคะ ให้เขาเดือดแล้วก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ดูถึงความเหนียวของเขานะคะ ถ้าเหนียวเป็นที่น่าพอใจแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ เหนียวเป็นที่น่าพอใจสำหรับหนูแล้วนะนี่เห็นไหมคะ เนี่ย เราจะต้องเคี่ยวให้มันเหนียวเหนียวหน่อยนะคะมันจะถึงอร่อยนะ พอเหนียวได้ที่แล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สทีนี้ก็เติมหอมแดงลงไปเลยค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนะ แล้วก็ คนนะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปเทใส่ถ้วยกันนะคะ นี่ มานั่งพับเพียบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> พร้อมชิมนะคะ ชิมเลยค่ะ นานๆนะเมนูนี้ถึงจะทำสักทีนะคะ ปีนึงอ่ะถึงจะได้กินสักครั้งสองครั้งอ่ะ ต้องรอให้สะเดาออกดอกนะพี่เนาะ กว่าจะได้กิน เขาก็จะมีความขมนะทุกคนสะเดาอ่ะ เราก็เน้นน้ำปลาหวานให้รสจัดไว้นะคะเพื่อที่จะ ยังไงอ่ะช่วยลดหรือลบความขมของเขาได้นะคะ จิ้มและจิ้มและ นั่น เป็นไงรสชาติเป็นที่พอใจไหมอ่ะ
อร่อย
พี่ไม่ชอบเปรี้ยวหนูรู้
สะเดาไม่ขมเลย
ไม่ขมเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ ก็เมียเก่งอ่ะ <laughs> ทำอะไรก็ออกมาดีหมดแหละ หรือไม่ใช่หรือมันเป็นที่สะเดา
สะเดาจืดมั้ง เอ๊ะสะเดามันเปล่า
น่าจะใช่มั้งแล้วมันอยู่ที่วิธีการลวกด้วยไงพี่ ลวกยังไงทำยังไงมันมีขั้นตอนของมันหมดแน่ กินซะเพลินเลยนะ
ลองไปมาดูดิ
ลองไปดู ขมไหมใบ ขมกว่าดอกเหรอ เหมือนกันเลย
สะเดาจืด
อ๋อ
เอ๊ะสะเดามัน
สะเดามันเนาะ งั้นก็เป็นสะเดามัน ก็เขาบอกว่าเขามีวิธีการดูอ่ะแต่หนูก็จำไม่ได้อ่ะ มันจะมีสะเดาขมสะเดามันสะเดามันเขาบอกมันไม่ค่อยมีใบมีแต่ดอกเยอะๆไง หรือของเราไม่ทันดอกเพราะมันเพิ่งออกไม่กี่วัน แล้วเรารีบเก็บมากินอย่างนั้นเหรอ ก็
ไม่ขมอ่ะ
ไม่ขมเนาะ ก็ หนูก็จะขอปิดคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะคะทุกคน ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่มิตรนะ วันนี้ก็ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ หนูก็ขอฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย